ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ จะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะ กรกฎาคมใช่ไหมครับ แหมมีข่าว มานะครับว่าคุณเศรษฐาน่าจะได้เป็น นายกใช่ไหมครับ แล้วก็ ซี อี โอ ของธนาคารแห่งหนึ่งนะ น่าจะได้เป็นรัฐมนตรีคลังนะฮะ ผมว่า solution นี้ดีสุดนะครับ แต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ย อ่า อีกวันหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้กลับบ้านละ นะครับ อย่าไปเอ่ยชื่อท่าน อ่า อันนี้ก็เหมือนดีลนี้จะล้มหรือเปล่านะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ลุงก็กลับมา แต่ผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นดีลนี้แหละที่น่าจะได้มานะ ส่วนท่านก็อาจจะชะลอกลับไปก่อน แต่เดี๋ยวถ้าเกิดท่าน เออ อื่นๆนะ ผมคิดว่า ท่านก็มีโอกาสกลับนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้มันผ่านดีลนี้ไปแล้วก็อะไรต่างๆ มันดีขึ้นนะฮะ คือผมมองว่า solution ที่ลุงกลับมาตอนแรกผมว่าโอกาสน้อย เพราะว่าสังคมไทยก็จะจบที่ประนีประนอมไง ถ้าคุณ ถ้าเสื้อ ถ้า ถ้าแดงได้มาเนี่ยนะ ถ้าคุณเศรษฐามา มันก็ดูแบบ กลางๆอ่ะ คือไม่ลุง แต่ก็ไม่ส้ม ถูกไหมฮะ ก็อาจจะไม่ได้มีการประท้วงอะไรเยอะ ใช่ไหม ยิ่งถ้าได้ ซี อี โอ คนนั้นมาบริหารเนี่ยนะ ก็ถือว่า อ่า ไม่อยากจะไปลง detail นะ เดี๋ยวจะนั่นนะ แต่ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางธุรกิจท่านหนึ่ง ก็น่าจะดีต่อภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ แล้วก็น่าจะบริหาร ให้ประเทศนำไปสู่ ทางออกใหม่ๆทางเศรษฐกิจ ก็ ก็น่าจะ work นะฮะ นะ ผมว่า solution นี้ดี แต่พอมี พอ พอท่านไม่ได้กลับบ้านเนี่ยนะ มันก็เหมือนส่งสัญญาว่าจะเอาลุง แต่ลุงมาเนี่ยนะ มันก็จะมีปัญหาอื่นๆเยอะ นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มองลุงไม่ดีนะ ผมมองว่าผมเท่าที่ผ่านมาเนี่ยแปดปีนะ ผมให้ลุง สี่ บวก ก็คือ หก คะแนน แต่โลกอนาคตนับจากนี้มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบ เข้าสู่สมัยใหม่กว่านี้ เพราะงั้นเนี่ย แล้วถ้าเกิดลุงก็จะมีความขัดแย้งตามมากับอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ ผมมองว่า สุดท้ายเนี่ยนะ บางคนอาจจะมองว่าผู้มีอำนาจ เขาอาจจะอยากเลือกให้ลุงมา เพราะเขาก็ยังไม่ไว้ใจทั้งแดงและส้มนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมมองว่า ผู้มีอำนาจอะสุดท้ายอะ คือเอางี้ใช้คำนี้ดีกว่า สังคมไทยนะ ผมมองว่า อาจจะประหลาดเลยนะ ผมคิดว่า mindset หรือใส่ไก่นะ ก็คือ คือบุคลักษณะของสังคมไทยโดยรวมเนี่ยนะ มัน มันเหนือกว่าบุคคลคนใดคนหนึ่ง ลักษณะของสังคมไทยโดยรวมชอบการประนีประนอม ชอบการเดินไปข้างหน้า อาจจะมีช่วงช้าบ้างอะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เดินไปเรื่อยๆ ให้มันไปกันได้อย่ามีความอย่ามีความวุ่นวายมีความขัดแย้งอะเป็นคนที่รู้จักที่จะ ผ่อนหนักผ่อนเบา ผมเชื่อว่า มันจะ นำไปสู่ solution นี้ คือพูดง่ายคือว่า ถ้าเป็น ผู้นำ หรือผู้มีอำนาจที่ฉลาด ก็อาจจะนำไปสู่ solution นี้ได้เร็ว และได้ดีกว่า แต่ถ้าเป็นผู้นำที่ยังไม่ได้ขนาดนั้น ก็อาจจะนำไปสู่ solution นี้ได้ช้าแล้วก็ แล้วก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าอาจจะมีจุด detail ที่สู้ไม่ได้แต่มันก็จะต้องไปเป็นในแนวนี้ ผมก็เลยเชื่อว่านั่นแหละ ดีลนี้แหละก็จะจบลงที่คุณเศรษฐาหรือหรือน่าจะเป็นคุณเศรษฐาแหละเพราะมันก็ ถ้าเป็นซื้อถ้าเป็นฝ่ายแดงก็ไม่รู้จะเป็นใครนะก็เป็นคุณเศรษฐา แล้วก็ รัฐมนตรีในหลายๆกระทรวงที่สำคัญที่เขาจะต้องคีปเอาไว้เพื่อ เพื่อความมั่นคงของเขาเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาไว้ใจซึ่งผมคิดว่าก็ เอาง่ายคือถ้าได้ คือผมไม่ค่อยสนใจกระทรวงอื่นนะผมสนใจแต่เศรษฐกิจเนี่ยนะ ถ้าเรามาตอคลังเนี่ยนะเป็น ซี อี โอ ท่านนั้นเนี่ยนะ ซี อี โอ ของธนาคารท่านนั้นเนี่ยนะผมว่าก็ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในใจผมแต่ผมว่าโอ้ผมโอเค ผมโอเคมากแหละเพราะวันเนี้ยจบแบบเนี้ย น่าจะดีไม่ใช่เพราะผมชอบอย่างเดียวนะผมคิดว่าหลายๆคนจะชอบแล้วก็จะหนุนไอ้ solution ตรงนี้ ส่วนท่าน จะได้กลับมาไหมผมเชื่อว่าถ้าเป็น solution นี้แล้วก็บ้านเมืองดำเนินไปในมุมที่มันโอเคขึ้น แล้วก็แบบ เออแบบ อื่นๆนะนะ ผมละไว้ในฐานที่เข้าใจท่านก็น่าจะได้กลับไปใน สองสาม ปีนี้ <laughs> อันนี้มองในมุมบวกหรือเปล่าเกินไปไม่รู้นะแต่ก็ผมอันนี้ก็เป็นมุมมองผมนะครับถ้าจะเห็นด้วยเห็นต่างก็เมนมาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ